Baby, tonight, the DJ got us falling in love again. Yeah, baby, tonight, the DJ got us falling in love again.
สวัสดีฮะ พบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Game Web กันนะฮะ เป็นเกมที่ใครๆหลายคนก็ต้องเคยเล่นกันนะฮะ แต่ผมก็ รู้สึกอยากกลับมาเล่นอีกนะฮะ ก็เลยลองมาเล่นดูอีกรอบหนึ่ง เกมนี้ ทุกคนจะรู้จักกันดีในเกม คืนโหด หรือเลื่อยยนต์มหาปลัยเนี่ยฮะชื่อเกมมัน นะฮะ เดี๋ยวผมนะ คงหาลิงก์เองได้ <laughs> ผมคงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ เอาล่ะมาเริ่มเล่นกันเลย โอเค ทั้งหมดนี้มี4ด่านนะ ไป มันจะให้เรา กำจัดสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆ เพื่อไปด่านสุดท้าย นะฮะ แต่ผมจะไม่สปอยมากนะ เพราะทุกคนคงจะรู้กันแล้ว นะครับ เกมมันจะเป็นแนวนี้นะฮะ รู้กันหมดแล้ว แต่ผมก็นะ อยากจะเล่น แค่นั้นไม่มีอะไร และที่นี้ก็ต้อง ขอขอบคุณคุณ Blue Star ด้วยนะฮะ หรือคุณโบ๊ท Blue Star ที่เมื่อวานนี้เขามาทักแชทผม และพูดอะไรกับผมหลายเรื่องเลยนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยฮะ แล้วก็ขอบคุณที่แนะนำเกมว่ามีเกมอะไรให้เล่นบ้างนะฮะ เอาละ ด่านนี้จะเป็นด่านยิงกันนะฮะ ซึ่งเราจะมีพลังชีวิตอยู่5นะฮะ แล้วเขาก็จะมีว่าเราต้องค่อยๆ นี่นะ อย่างนี้นะ เราต้องเก็บพลังชีวิตไปนะฮะ เพราะด่านสุดท้ายมันต้องเจอกับปืนกลนะฮะ เอาละ โอ้ย รอดมาได้ไงนะฮะ ผมแปลกใจมากเลยเกมเนี่ย โดนยิงทะลุหัวมันแค่กะโหลกแตะแค่หนังเปิดเห็นกะโหลกเองอะ <laughs> ถูกไหม อันนี้ลูกซองอะฮะ โดนยิงนี่คือลบไป 2-3 หลอดเลยนะฮะ นี่เราใจดี <laughs> นี่เห็นไหมลดไป3หลอดเลยเนี่ยลดไป3หลอดเลย อันนี้จะเป็นปืนกลนะฮะโดนยิงทีนี่คือตายเลย นะฮะทางชีวิตของเราในตอนนี้เพราะมันต้องยิง2ครั้งนะฮะ ใช่เราทำยังไง <laughs> นี่เสร็จแล้ว เอาละเป็นด่านบอสแล้วนะฮะ แต่เกมนี้มันไม่ชอบอยู่อย่างคือตรงมันจบไว ไวไปนะฮะ นี่นะฮะ เราต้องผ่าใต้มันออกมาแล้วเราก็จะชนะเลย นะฮะ แค่นี้เอง winner แล้ว นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอีกเกมหนึ่งนะฮะ เอาเป็นเกมทำอาหารแล้วกัน นะฮะ เกมนี้ไม่ไหว นะฮะ ยังไงดี แป๊บหนึ่งนะฮะ ปิดเฟซไปก่อน นี่ฮะเกมนี้เกมแก้แค้นผู้ชายนะผมเป็นผู้ชายนะแต่ ไอ้นี่ผมอยากจะลองดูว่า <laughs> มันเป็นเกมยังไงนะฮะซึ่งเกมนี้ผมก็เคยเล่นเหมือนกันแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเล่นกันยังไง นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาลองเล่นกันอีกรอบหนึ่ง ของขวัญสุดโหดแก้แค้น ผู้ชาย นะฮะ ไหนว่าแก้แค้นผู้ชายมีแก้แค้นผู้หญิงด้วย มาเรื่องของขวัญด้านล่างแล้วมาลุ้นกันว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงใครจะได้รับของขวัญอะไรและอย่างไร บอกว่าโหดสุดๆจิมๆไปนะฮะ แม่ รอโหลดอีก เดี๋ยวดูวิธีการเล่น อันนี้เป็นผู้ชายนะฮะตัวละครผู้เล่นผู้หญิงตัวละครผู้เล่นอ๋อให้เลือกของหนึ่งสิ่ง แล้วมันจะทำให้เองเลยอัตโนมัติ อย่างนี้ก็ นะ ถ้าไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเน็ตผมช้านะว่าผมโหลด การ์ตูนไม่อยู่นะฮะ <laughs> ใครจะโหลดก็โหลดกันได้นะฮะ เข้าไปในแฟนเพจของ f r e e s l o s FS แล้วก็โหลดได้เลยนะฮะ มันจะมีลิงก์ข้างใต้การ์ตูนบอกอยู่นะฮะ ผมโหลดนี่คือคุโรโกะ <laughs> นะฮะ มาละ ยังไงก็ขอฝาก แฟนเพจด้วยนะฮะ ก็ตั้งแล้ว นะฮะ แฟนเพจก็คือ PaerocwerTV แฟนเพจนะฮะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะฮะ หรือไม่ก็เข้าไป add friend ที่ ของ Blue Star ได้นะฮะ ชื่อว่า Rockstar สักอย่างเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ไว้ข้างใต้อีกทีหนึ่งนะฮะ ผมว่ามันคงไม่มาแหละ <laughs> เอาไงดี เดี๋ยว ผมจะตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะกัน เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมา ทำให้ดู